เวลาเราภาวนานะ ครูบาอาจารย์เนี่ย ปลื้มใจนะ มีความสุขมีปีติ ตัวที่จะเลี้ยงธาตุขันธ์ไว้ก็คือตัวปีตินั่นแหละนะ ครั้งหนึ่งสมัยหลวงพ่อยังไม่ได้บวชนะนานมากแล้วสามสิบสี่สามสิบกว่าปีแล้วไปกราบหลวงปู่เทศ ตอนนั้นหลวงปู่ดูลสิ้นไปแล้วประมาณปีสองเจ็ดนะ ถ้าไปกราบหลวงปู่เทศไปส่งกันบ้านนี่แหละ เวลาเข้าไปเนี่ยพระอุปถากท่านจะ ยังไม่ให้หลวงพ่อส่งกันบ้านนะเวลาเปิดมณฑปให้ท่านให้เข้าไปกราบท่านนะ ให้หลวงพ่อไปหลบอยู่ข้างๆก่อน แล้วเอาคณะที่หนึ่งเชิญมากราบหลวงปู่นี่ก็บรรยายนะคณะนี้ชื่อนี้นะกลุ่มนี้ อ้าวเชิญกราบกราบเสร็จ ถวายของ เชิญกลุ่มโน้นกลุ่มนี้มานะ พอหมดแล้วหลวงปู่จะพักผ่อน <laughs> ปิดประตูแล้วไล่ออกไปหมดแล้ว ให้หลวงพ่อถาม หลวงพ่อถามกรรมฐานหลวงปู่ ถามตอบถามตอบกันนะท่านร่าเริง ตอนหลัง ออกมาจากท่านแล้วเนี่ยตอนเย็นนะมาเจอพระอุปถาก นอกกุฏิท่าน ก็บอกว่าหลวงพ่อก็บอกกับพระอุปถากว่า โอ้หลวงพ่อเรียนกรรมฐานกับ ครูบาอาจารย์องค์ไหนนะไม่สะใจ เหมือนเรียนกับหลวงปู่เทศหลวงปู่เทศเนี่ยชำนาญเรื่องสมาธิมากนะคุยอะไรกันได้วิลิศมาหรามากเลยนะ บอกว่าเรียนกับองค์ไหนนะไม่ ไม่ไม่มีองค์ไหนเนี่ยตอบคำถามได้ถึงใจอย่างนี้ พระอุปถากท่านก็เล่าบอกว่าเนี่ยพอคุณออกมาแล้วหลวงปู่ก็บอกไม่มีใครถามได้ถึงใจอย่างนี้ <laughs> ไม่มีถ้าหากมันมีลูกศิษย์อย่างนี้หลายๆคนนะ หลวงปู่จะอายุเกินร้อยปีเลยอย่างนี้ แต่เพิ่นมีน้อยเลยได้เก้าสิบกว่า <laughs> งั้นเราภาวนานะเนี่ยคือสิ่งที่ให้หลวงพ่อดีที่สุดเลย